วันนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ นะเป็นวันสำคัญนะ สำหรับ ชาวบ้านใหม่ กุดงงวังเข้ ที่จริง เป็นวันสำคัญสำหรับชาวอีสาน ทั้งภาคเลย และถ้าพูดให้ถูกก็คือเป็นวันสำคัญสำหรับชาวไทยทั้งประเทศ เพราะว่าเป็นวันที่ พวกเรา ชาวพุทธ นะ จะได้ร่วมกัน นะทำบุญ อุทิศให้กับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับ รวมทั้ง ญาติพี่น้องนะ คู่ครองที่จากไป ทำไมถึง ทำบุญให้ เพราะเราเชื่อว่า ผู้ที่จากไปนั้นเนี่ยนะ ไม่ได้ไปไหนนะไปอยู่ปรโลก ไปอยู่ภพอื่น และจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็ กำลังหิวนะ ไม่ได้หิวข้าวนะ แต่หิวบุญ รอ ลูกหลาน หรือว่า คนรัก ทำบุญอุทิศส่งไปให้ อันนี้เป็นความเชื่อของ คนไทยนะมาช้านาน ว่าผู้ที่จากไป รวมทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ไม่ได้ไปรับนะ แต่ว่าอยู่ในปรโลก นะ ที่อยู่ บนสวรรค์ชั้นฟ้าก็มี ที่อยู่อบายภูมิก็มาก และเมื่ออยู่อบายภูมินะก็ ย่อม นะมีความหิวบุญ วันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเนี่ยประตูนรกสวรรค์จะเปิดนะบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปนะก็จะ ได้โอกาส กลับมาสู่โลกมนุษย์ กลับมา รับส่วนบุญ ที่ลูกหลาน อุทิศให้ เพราะนั้นเนี่ยเราจึงมา พร้อมกันที่วัดนะ เพื่อมาทำบุญ ถวายเป็นสังฆทาน หรือเตรียมข้าวห่อ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะก็เพื่อ ส่งเป็นบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ ที่กำลังหิวโหยอยู่ในปรโลก ให้ได้อิ่มบุญ และได้มีความสุขในสัมปรายภพ มันเป็นประเพณีนะที่ ชี้เห็นถึงความกตัญญูนะ ความกตัญญู ที่ลูกหลานนะแสดงต่อ บรรพบุรุษที่ล่วงลับ เมื่อท่านจากไปแล้วก็ยังระลึกนึกถึง แล้วก็ ทำบุญไปให้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ที่จริงแล้ววันนี้เนี่ย นอกจากเป็นการเตือนใจให้เรา รู้จักทำหน้าที่นะต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับแล้วเนี่ย มันยังเตือนใจเราทุกคนนะ ว่า ถ้าหากว่าเรา อยากจะได้รับบุญกุศล เมื่อไปอยู่ในปรโลกแล้วเนี่ย ก็ต้องหมั่น ทำดี กับลูกกับหลานนะ เพราะถ้าเราไม่ทำดีกับลูกกับหลาน พอเราจากไปเนี่ย เกิดไปอยู่ในอบายเนี่ย ลูกหลาน ก็จะไม่มีคนใดนะที่ นึกถึงเรา หรือทำบุญอุทิศไปให้เรา ถ้าอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยมาทำบุญอุทิศให้กับเรา เมื่อเราอยู่ในปรโลก ก็ต้องรู้จัก ทำดีกับลูกกับหลานให้ความรักให้ความใส่ใจ เลี้ยงดูด้วยความรักเลี้ยงดูด้วยความเอาใจใส่ อย่าปล่อยปละละเลยนะ เดี๋ยวนี้พ่อแม่จำนวนไม่น้อยเนี่ย ปล่อยปละละเลยลูกนะไม่ค่อยมีเวลากับลูก นะ ลูกตัวเล็กๆก็ เลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์มือถือนะ ให้ลูก นะ ไปอยู่กับโทรศัพท์มือถือแทน เพราะพ่อแม่เนี่ยไม่มีเวลากับลูก นะ ลูกเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์มือถือตั้งแต่ขวบสองขวบ พ่อแม่ก็รู้สึกว่าเป็นของดีนะลูกจะได้ไม่ร้องโวยวายกระจองงอแงรบกวนพ่อแม่ แต่ว่า อันนี้เป็นการนะ สะสมยาพิษให้กับลูก ในระยะยาวเมื่อลูกโตขึ้น เขาจะรักโทรศัพท์มือถือเขาจะหวงแหนโทรศัพท์มือถือแต่เขาไม่ได้สนใจพ่อแม่เท่าไหร่ ถึงเวลาเราตายจากไป เขาก็ไม่สนใจเรานะ ไม่คิดที่จะทำบุญอุทิศไปให้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะ ได้รับบุญกุศลจากลูกหลาน ในวันหน้าวันที่เราละโลกนี้ไปแล้วนี่ก็ ขอให้ทำดีกับลูก ตั้งแต่วันนี้นะ ทำดีกับหลานตั้งแต่วันนี้ เอาใจใส่ดูแลลูกหลาน และถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ ทำดีกับพ่อแม่ด้วย มีความกตัญญูรู้คุณตอบแทนคุณพ่อแม่ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ รวมทั้งปู่ย่าตายายด้วย ไม่ใช่ว่าพอท่านจากไปจึงค่อยทำบุญอุทิศไปให้ แต่ตอนที่ท่านอยู่ นะ ท่านอยากกินอะไรก็ไม่สนใจนะไปหาซื้อมาให้ท่าน แบบนี้เนี่ยมันก็ ถือว่าปล่อยปละละเลยนะ ลูกหลานจำนวนไม่น้อยเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ ไม่ค่อยสนใจพ่อแม่แล้วนะ บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา นะที่จริงก็มีเวลาแต่เอาเวลาไปเที่ยวสนุกสนาน นะ ไปเฮฮาสังสรรค์ นะไปกินเหล้าเมายากับเพื่อน นะ กับคนรอบข้าง ไม่มีเวลากับพ่อแม่ นะ แต่ว่าพอท่านตายไปนะก็นึกเสียใจ อยากจะทำบุญอุทิศไปให้ อันนี้เนี่ย จะเรียกว่าสายไปก็ได้นะถึงแม้จะยังไม่สายทั้งหมดนะเพราะว่ายังดีกว่าไม่ทำอะไรให้กับท่านเลย แต่มันจะดียิ่งขึ้นนะ ถ้าว่า ทำบุญให้กับท่าน ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ทำบุญด้วยการ นะ เอาใจใส่ท่านเลี้ยงดูท่าน นะ ทำตัวให้เป็นคนดี ทำตัวให้เป็นคนดีก็เป็นการต่ออายุให้กับพ่อแม่ เป็นการทำให้ท่านมีความสุขความสบายใจ ไม่ใช่ว่าจะต้องซื้อของดีๆให้กับท่านเท่านั้นนะ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยนะ ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ควรทำแล้ว อย่าไปรอทำดีกับท่านอุทิศบุญกุศลให้กับท่านตอนที่ท่านตายไปแล้ว นะ ประโยชน์มันได้น้อย และนอกจากทำดีกับลูกทำดีกับหลานทำดีกับพ่อแม่แล้ว ควรจะทำดีกับทุกๆคนด้วย นะ เช่น รักษาศีล นะ ตั้งมั่นอยู่ใน การทำความดีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น ไม่เอาเปรียบเบียดเบียน เพราะถ้าเรา ทำดีในวันนี้ทำดีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ถึงเวลาตายนี่ เราก็ไปดีนะ ไปสู่สุคติ ไปสวรรค์ อยู่ในสวรรค์เนี่ยมันไม่หิวไม่ไม่มีการหิวบุญนะ มีแต่อิ่มทิพย์นะ แต่ถ้าว่าเราไม่ทำดีเนี่ย ในชีวิตนี้หรือในภพนี้ ตายไปแล้วนี่ไปอบายภูมิหรือบางทีตายไปเป็นเปรต มันจะหิวนะ ถึงตอนนั้นก็ต้องรอให้ลูกหลานเนี่ยอุทิศบุญกุศลไปให้ แต่ถ้ารู้จักสะสมบุญ ในวันนี้ เราก็จะมีเสบียงบุญ หนุนส่งให้ ไปเป็นสุขในสัมปรายภพ นะ มีแต่คำว่าอิ่ม ตลอดนะ ไม่มีคำว่าหิว นะแต่ถ้าทำชั่ว ผิดศีลเนี่ย ตายไปแล้วนี่มันก็หิวนะเพราะไปอยู่ในปรโลกหรือเป็นเปรตเนี่ย ถึงตอนนั้นแหละ ก็ คาดหวังหรือรอพึ่งบุญกุศลจากลูกหลาน ที่ยังอยู่ เราไม่จำเป็นต้องรอหรือพึ่งพาบุญกุศลของลูกหลานก็ได้นะ ถ้าเราทำความดีเสียแต่วันนี้ ทำดีกับลูกทำดีกับพ่อแม่ทำดีกับทุกคนทำดีกับศาสนาทำดีกับหมู่บ้าน แล้วก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็เรียกว่าได้บุญเต็มๆบุญนี่แหละจะจะหนุนส่งให้เราประสบสุขในสัมปรายภพ ไม่ต้องรอส่วนบุญ นะ จากลูกหลาน เพราะว่ายังหิวนะ ที่หิวบุญเนี่ยนะจำนวนไม่น้อยเนี่ยเป็นเพราะว่าไปหวัง หรือไปสนใจแต่การกินอิ่มในชาตินี้ คนที่หวังอิ่มในชาตินี้ พอชาติต่อไปนี่ อาจจะหิวบุญก็ได้นะ เพราะอะไรนะเพราะว่า พอหวังอิ่มในชาตินี้ก็ อยากมั่งมีอยากร่ำรวย และบางทีก็ถึงกับทุจริตคอร์รัปชันคดโกงลักขโมย พวกนี้เนี่ยก็ หวังรวยในชาตินี้ หวังสบายในชาตินี้จนลืมบาปบุญคุณโทษ แล้วก็ลืมไปนะว่า ชีวิตนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยมันไม่ได้จบสิ้นที่โลกนี้นะ มันมีโลกหน้า ถ้าหากว่า กอบโกยทุจริต ลักขโมยในชาตินี้ อาจจะอิ่มนะ อาจจะพุงกลางนะแต่ว่า ชาติหน้าหรือปรโลกนี่มันจะหิวนะเพราะว่ากลายเป็นเปรตไปซะละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าให้คิดอะไรยาวๆนะ อย่าหวังอิ่มหวังรวยในชาตินี้เสร็จแล้วก็ไปยากจนยากไร้อัตคัดขัดสนหรือหิวโหยในชาติหน้า คนที่ฉลาดเนี่ยนะ เขาจะมองการไกลนะว่า บุญเนี่ยย่อมทำให้ บุญย่อมเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหวังแต่ความสบายในโลกนี้ให้นึกถึงความสุขสบายในโลกหน้า และถ้าเราจะสบายในโลกหน้าได้ก็ต้องทำบุญ นะสร้างบุญสร้างกุศลละเว้นความชั่ว นะ อย่าเห็นแต่อย่าเห็นแก่ได้เฉพาะหน้า หลายคนนะ มีข้ออ้างนะว่าเนี่ยที่ต้องลักขโมยที่ต้องทุจริตเพราะว่าจน นะ ที่จริงเนี่ยความจนเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างนะ เพราะว่าคนจนก็ทำความดีได้ และที่จริงตัวเองก็ไม่ได้จนจริงนะ มีโทรทัศน์มีโทรศัพท์บางทีมีรถยนต์ แต่ก็ยังลักขโมยยังทุจริต อ้างว่าจนอ้างว่าจนนะหรือว่า บางทีก็ มีเหตุผลอ้างมากมาย นะ ว่า ไปนิดหน่อยเองนะไม่เสียหายหรือบางทีก็หยิบไปแล้วก็อ้างว่าจะแค่หยิบยืมไป แต่ที่จริงนี่ตั้งใจจะเอาไปเลย แบบนี้ก็มีเยอะนะ เพราะนั้นเนี่ยนะอย่า อย่าหวังแต่ความ สุขสบายในชาตินี้นะจนลืม ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะ ทำให้เกิดความทุกข์เกิดความลำบากในชาติหน้า โดยเพราะการผิดศีลเพื่อหวังร่ำรวย นะเพื่อหวังอยู่สบาย เสร็จแล้วก็ไปทุกข์ทรมานในภพหน้า นะต้องหิวโหย ต้องรอลูกหลาน ส่งอุทิศบุญกุศลไปให้ บางทีลูกหลานก็ไม่ไม่สนใจด้วยนะเพราะว่า ไม่ได้ดูแลลูกหลาน นะเอาแต่ความสุขสนุกสนานเอาแต่เมาไม้ หรือว่า เอาแต่ หาเงินหาทอง พอไม่สนใจลูกหลาน ไม่ดูแลลูกหลานพอตัวเองตายไปลูกหลานก็ไม่นึกนึกถึงพ่อแม่ไม่นึก ไม่นึกถึงปู่ย่าตายายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะวันบุญเดือนสิบเนี่ย นอกจากเราจะระลึกถึงบรรพบุรุษ นึกถึง พ่อแม่ผู้จากไปแล้วเนี่ย ขอให้เราระลึกถึงคุณงามความดี ที่เราควรจะบำเพ็ญ ให้ ย้ำเตือนตัวเองว่าเนี่ยบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ถ้าเราทำความดีสะสะสมบุญสร้างบุญกุศลในโลกนี้ โลกหน้าก็สบาย นะ แม้ลูกหลานจะลืม ก็ไม่เดือดร้อน แม้ลูกหลานจะไม่อุทิศบุญกุศลให้ ก็ยังสบายเพราะว่า ได้สะสมบุญมามากมาย ในชีวิตนี้ในโลกนี้แล้ว มีเสบียงบุญ นะที่จะค้ำจุนหนุนส่งให้สุขสบายในโลกหน้าได้ เพราะนั้นเนี่ย ให้วันนี้เนี่ยนะเป็นวันที่เตือนใจให้เราหมั่นทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล ใส่ใจลูกหลานใส่ใจพ่อแม่แล้วก็ทำความดีกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะกับที่วัด นะ และเราก็จะ มีบุญเป็นที่พึ่ง ไปตลอดนะทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า ก็ขออนุโมทนานะที่พวกเราได้มา ร่วมกันทำบุญในวันนี้ นะก็ขอให้บุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญ นะค้ำจุนหนุนส่งให้ มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ ขอให้ปลอดภัย ไกลทุกข์อยู่เย็นเป็นสุข ให้ ให้บรรพบุรุษได้ประสบสุขในสัมปรายภพ และ ตนเองมีบุญเป็นที่พึ่ง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าสืบ สืบไป ให้ได้ประสบความสุขเกษมสาร และมีพระนิพพานเป็นที่หมายในอนาคตการเบื้องหน้าด้วยเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นาสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นาสัทธาโสทิภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต